สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกพลและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้เนี่ยอาจารย์ได้มีปรัชญาหรือว่าสุภาษิตเรื่องเล่าอะไรดีๆนะครับที่จะมาบอกเล่าเกี่ยวกับตัวผมเองรวมไปถึงนะคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่บ้างครับอาจารย์
ก็ภาษิตจีนนั่นแหละสั้นๆนะจะเป็นประโยชน์บ้างตามสมควรถ้าเห็นว่าดีก็เอาไปใช้ก็อาจารย์ว่ามันดีแล้วก็คัดมาแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟัง
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างภาษิตแรกวันนี้เขาบอกสนทนากับวิญญูชนหนึ่งราตรีดีกว่าอ่านหนังสือถึง10 ปี <laughs> วิญญูชนคนดีคนเก่งคนมีเหมือนกับเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตอะไรเงี้ยใช่ไหมสนทนากับวิญญูชนหนึ่งราตรีดีกว่าอ่านหนังสือถึง10
อืม ครับ
ปี
อืม
บางทีมันเป็นเรื่องแปลกนะเอกพลรู้ไหมว่าบางทีเนี่ยอ่านหนังสือมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็เหมือนเราเรียนหนังสือมาอ่านนู่นอ่านนี่แต่บางทีมาฟังพระหรือว่าฟังพระเทศแค่หนึ่งราตรีเนี่ยปิ้งเลยนะ
ครับ
เอาก็ดูสมัยพุทธกาลเนี่ยอย่างเอาง่ายๆพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเนี่ยนะพระสารีบุตรเนี่ยไปเจอพระอัสสชิพูดประโยคเดียวสิ่งใดมีเหตุดับเหตุเหตุจะดับอะไรเงี้ย เนี่ยสั้นๆเยธรรมาไงมีเหตุมีผล
อืม ครับ
ปิ้งเลยนะคือสนทนาระหว่างเดินบิณฑบาตนิดเดียว เพราะนั้นน่ะสนทนากับวิญญูชนหนึ่งราตรีดีกว่าอ่านหนังสือถึง10 ปีอันหมายความว่าหนังสือบางทีเราอ่านเยอะเราอ่านจากคนที่เขาเขียนให้เราไงอาจจะเรื่องของเขาคนเดียว เราอ่านเหมือนกับเอกพลไปอ่านพ่อรวยสอนลูกสมมตินะ
ครับ
แล้วเอกพลอ่านแล้วรวยเหมือนเขาไหม
ไม่รวยครับ
อ่าน100 เล่มก็ไม่รวย
ครับ
ใช่ไหมหรือหนังสือวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษเราเรียนพร้อมกันอ่านพร้อมกันมันยังเก่งไม่เท่ากันเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ทำไมบางคนอ่านรวดเดียวจบแล้วสอบได้ที่หนึ่งบางคนอ่านแล้วอ่านอีก10 เที่ยว ซ่อมแล้วซ่อมอีกอ่ะใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสนทนากับวิญญูชนหนึ่งราตรีดีกว่าอ่านหนังสือ10 ปีเรื่องนี้ที่ยกตัวอย่างให้ชัดๆเลยเนี่ยเขาเรียกยุทธศาสตร์หลงจงก็คือหมายถึงว่า เล่าปี่ไปหาขงเบ้ง
ครับ
เล่าปี่เนี่ยเขามีกวนอูเตียวหุยจูล่งมีหลายคนนะเป็นกุนซือเป็นอะไรต่ออะไรแต่ก็ไม่ได้รุ่งสักทีเรียกว่ายังไม่เป็นโลเป็นพายได้เมืองซินเอียเมืองเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย เนี่ยจนกระทั่งเขา ไปหาขงเบ้ง2 ครั้งก็ไม่เจอครั้งที่3เจอขงเบ้งอธิบาย15 นาทีเล่าปี่ตาสว่างทุกทีตามืดคงไม่มีไฟฟ้าอยู่ <laughs> สมัยก่อน
<laughs> ครับ
เอาคนเราเวลามันมืดคือมันมืดจริงๆไงแต่ว่าไปเจอคนที่เขาเก่งไงเขาสามารถสาธยายได้ไง
ครับ
อย่างเล่าปี่เนี่ยเอาสักแต่ว่าเอาคนรู้เตียวหุยลุยชนะลุยชนะแต่มันก็ชนะคนแค่10แค่100เท่านั้นเนี่ย มันไม่สามารถเอาบ้านเอาเมืองได้ เจอนั่งเล่าปี่เนี่ยกระเซาะกระเซิงโดนไล่ฆ่าไปเจอสุมาเต็กโช ซึ่งเป็นอาจารย์ของขงเบ้งและบังทอง สุมาเต็กโชบอกทำไมท่านเล่าปี่ยังไม่ได้เป็นโลเป็นผายสักทีเล่าปี่บอก
อืม
ยังไม่มี คนมาช่วยดูแลอะไรต่างเนี่ย ทางสุมาเต็กโชบอกว่าถ้าทำได้สองคนนี้ไปคนใดคนหนึ่งแผ่นดินจะสงบราบคาบ สุมาเต็กโชก็ไม่บอกตรงๆด้วยนะ บอกว่าฮกหลงฮองซูคนใดคนหนึ่ง แผ่นดินจะสงบราบคาบ
อืม
เล่าปี่ก็ตีโจทย์ทันทีไอ้ฮกหลงมันใคร ฮองซูมันใครฮกหลงก็คือขงเบ้งไงมังกรหลับฮองซูก็หงดาลุน
ครับ
ก็คือบังทองเก่งทั้งคู่แหละ แต่ตอนหลังเล่าปี่ก็ได้ทั้งคู่นะ ได้ทั้งคู่เลยแต่ไม่สำเร็จเพราะว่าบังทองตายไปซะก่อน นะได้ขงเบ้งมาคนหนึ่งนะขงเบ้งก็ช่วยได้เยอะได้จนเป็นฮ่องเต้ล่ะคิดดูครับ
ครับ
ถ้าเอาแต่รบทัพจับศึกไปเรื่อยๆกวนอูเตียวหุยสองคนจูล่งเนี่ย ก็ได้แค่รบแล้วก็ชนะแต่ก็ยังเป็นเมืองเล็กๆไม่ได้ชิงบ้านชิงเมืองพอได้ฮกหลงก็คือได้ขงเบ้งมาเท่านั้นแหละเห็นไหม ในยุทธศาสตร์หลงจงอ่ะขงเบ้งก็อธิบายเล่าปี่ฟังว่าเนี่ยตอนนี้มันแบ่งเป็นสามก๊กนะต่อไป ซุนกวนก็อยู่ทางใต้นู้นทางเหนือก็มีโจโฉเล่าปี่อยู่ตรงกลาง นะโจโฉมีฟ้าประทานก็คือได้ฮ่องเต้อยู่ในมือ
ครับ
ส่วนซุนกวนก็ อยู่กันมาสามชั่วอายุคนแล้วเป็นยุคที่สามส่วนเล่าปี่ยังไม่มีอะไรก็ใช้ประชาชนเป็นหลัก ต้องซื่อสัตย์ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเอาประชาชนเป็นแนวร่วม ฝึกคนให้ดีแล้วก็ตอนนี้เมืองเกียงจิ๋วอ่อนแอก็ได้เมืองเกียงจิ๋วต่อมาก็ไปตีเสฉวนได้เสฉวน
ครับ
โอ้ฟ้าเปิดก็ยึดเมืองหลวงได้แล้วเนี่ยเขาก็ว่ายุทธศาสตร์ได้ฟังเล่าปีตาสว่างเลยคราวนี้นะสงสัยกินกระทิงแดงเข้าไปไม่รู้ก็สู้ซ่าขึ้นมาเลยเล่าปีก็เลยบอกโอ้โห คารวะขงเบ้งสามจอกเลย คารวะเลยเนี่ย ได้สุภาษิตเยอะนะตอนนี้คือเวลาจะไปอยากได้เขาเนี่ยนะโอ้ยคารวะเลยท่านกุนซือไปอยู่กับผมเถอะอย่างงู้นอย่างจะให้ทุกอย่างเลยเอาละตอนหลังขงเบ้งก็เล่นตัวตอนแรกจะไม่ไปนะแต่จริงๆเนี่ยขงเบ้งก็ต้องอยากไปอยู่แล้วมีฝีมือมีของดีแต่ไม่ออกไปสู้รบก็ไม่ได้ใช้ไงใช่ไหมเพราะนั้นขงเบ้งก็ออกไปช่วยเล่าปี่จนกระทั่งประสบความสำเร็จแต่ตอนหลังพอเป็นฮ่องเต้แล้วเล่าปี่ไม่ฟังขงเบ้งแล้ว
ครับ
<laughs> ไม่ฟังขงเบ้งแล้วอย่าไปแก้แค้นให้กวนอู จะไปรบกับซุนกวนสุดท้ายนะแพ้เข้ามาตายหนวดกระดิกเลยเห็นไหมอันนี้สอนอะไรสอนว่าสนทนากับวิญญูชนหนึ่งราตรีดีกว่าอ่านหนังสือใช่ไหมเราปีอ่านหนังสือเก่งนะชอบอ่านหนังสือเยอะด้วย
อืม ครับ
กวนอูนี่ก็อ่านไอ้เตียวหุยไม่อ่านแล้วเนี่ยฆ่าหมูอย่างเดียว เพราะฉะนั้นสนทนากับวิญญูชนก็คือเวลาเราคุยกับคนที่เขามีความรู้เนี่ยมันเพลินจริงๆนะมีความสุข
ครับ
เนี่ยอย่างอาจารย์ฟังพระเทศหลวงตาแพรเยื่อไม้สมัยก่อน ท่านเจ้าคุณหลายๆรูปที่เราฟังแล้วโอ้โหดีจังเลยเนี่ย
ครับ
มันดีกว่าอ่านหนังสืออ่านหนังสือถามว่าดีไหมดีมันอยู่ที่คนว่าจะขบคิดแตกหรือเปล่า ถ้าขบคิดแตกอะพระไตรปิฎกก็เหมือนคำสอนพระพุทธเจ้าใช่ไหมถ้าเราอ่านพระไตรปิฎกแตกก็เหมือนกับเราอยู่กับพระพุทธเจ้าเราก็ได้รับรสพระธรรมมันก็ต้องเป็นพระอรหันต์กันเทียบเลยใช่ไหม
ครับ
พระเจ้าตรัสรู้มาสมัยพุทธกาลเนี่ยไม่มีตัวหนังสือเลยอะทำไมสื่อกันแป๊บเดียวเป็นพระอรหันต์ได้โสดาบันสกิทาคามีอนาคามีพระอรหัตผลแป๊บเดียวแหละใช่ไหม
ครับ
ดูองคุลิมาเนี่ยฆ่าคนมาตั้ง999ใช่ไหม พอมาบวชอยู่พระเจ้าแป๊บเดียวก็ได้เป็นพระอรหันต์แหละใช่ไหม
อืม
หรือบางคนเนี่ยปิ้งเดียวฟังพระเจ้ารอบสองรอบเนี่ยได้แล้ว เนี่ยพระโมคคัลลานะ7
รู้
วันมาอยู่พระเจ้าได้พระอรหันต์พระสารีบุตร15 วัน2 อาทิตย์
ครับ
ใช่ไหม พระสารีบุตรยังช้ากว่าพระโมคคัลลานะ1 อาทิตย์ เนี่ย นั่นก็คือใช้วิธีสนทนาพอสนทนาธรรมเนี่ยมันได้อารมณ์ถ้าไม่รู้เราก็ถามไง ถ้าอ่านหนังสือเราต้องมาตีความเองไงใช่ไหม
ครับ
เอาอย่างพระสวดเนี่ยเอกพลก็ เวลานิมนต์พระพาพระให้ทำอะไรก่อนล่ะ อาราธนาศีลก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
พระก็บอกปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาเราก็รับศีลกันเนี่ย ท่านจะให้ของดีนะแต่ท่านไม่ได้ให้เราให้เราไปปฏิบัติ พอจบแล้วพระยังบอกสีเลนะสุขติงยันติ ศีลเนี่ยขอให้เกิดความสุข ตายแล้วยังไปภพภูมิที่ดีสุคติไง
ครับ
สีเลนะโภคสัมปทามีศีลดีโภคทรัพย์ก็ดีสีเลนะนิพพุติงนิพพุติงแปลว่านิพพานหรือเย็นสงบร่มเย็นเป็นสุข มีชีวิตอยู่ก็มีความสุขตายไปยังเป็นฐานของนิพพานก็ยังได้
อืม ครับ
ตัสมาสีลังวิโสทะเยสู่เจ้าทั้งหลายจงทำศีลห้าให้บริสุทธิ์เนี่ยเราได้ยินอาจารย์ท่องได้เพราะฟังพระมาอยู่เรื่อยๆเวลาวันเกิดวันอะไรต่ออะไรของหน่วยงานเนี่ยใช่ไหม
ครับ
แต่เราไม่ค่อยใส่ใจไงก็ไปหารับศีลตามวัดนั่นแต่จริงศีลเนี่ยเราสมาทานของเราเองนั่นเองเอาพระเป็นพยานหน่อยก็ได้
ครับ
ถ้าตั้งใจจริงแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมีใครเป็นพยานหรอก เราก็รักษาศีลห้าดูง่ายๆไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดลูกเมียเขา พูดปดมดเท็จเราอย่าทำเราต้องฝึกศีลห้าเนี่ยก็ต้องฝึก ถ้าฝึกได้มันเป็นของเราแล้วมันข้ามภพภูมิไปเลยนะ
อืม
ไปข้างหน้าเลยกระโดดไปไกลเลยอะใช่ไหมเอกพล
ครับผมใช่ครับ
เอาละอันนี้ ช็อตแรกวันนี้เอาต่อไป อีกภาษิตอันนี้สั้นนิดเดียว ยอดนายท้ายผู้หนึ่งใช้ลมได้ถึง8ทิศฟังแล้วงงใช่ไหม
งงครับ
ยอดนายท้ายทำไมใช้ลมได้ถึง8ทิศ
อืม
<laughs> ก็คนมันเก่งไง ในท้ายเก่งใต้กงเก่งไงใช่ไหม
ครับ
ลม8ทิศเนี่ยเหนือใต้ออกตกมันมี4ทิศใช่ไหม แล้วก็บวกก็ไปอีก4เป็น8ทิศใช่ไหม
ครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้อะไรก็ว่าไปอ่ะยอดนายท้ายผู้หนึ่งใช้ลมได้ถึง8ทิศอ่ะแสดงว่าอะไร แสดงว่าคนที่เป็นในท้ายชั้นยอดมีประสบการณ์แล้วเนี่ยลมทะเลมันจะมาอีท่าไหนเขาก็สู้ได้จริงป่ะ
จริงครับ
อ้าวไต่กงนะเหมือนกับคนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะ นั่นในท้ายเรือเนี่ยเผอิญพ่ออาจารย์เป็นในท้ายเรือเก่าสมัยก่อนแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละขึ้นเหนือล่องใต้นะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยยอดในท้ายใช้ลมได้ถึง8ทิศเขาสอนอะไร สอนว่าเนี่ยถ้ามันเก่งจริงเนี่ยพวกนี้สามารถต่อสู้อะไรต่ออะไรได้เยอะนะ ก็ดูสิจูล่งคนเดียวสู้ทหารโจโฉได้เป็นร้อยเป็นพันเนี่ยเห็นไหมล่ะในท้ายคนเดียวก็คือหมายถึงคนเก่งคนหนึ่งเนี่ย จำนายขนมต้มได้ไหมล่ะ
ครับจำได้ครับ
ยอดมวยไทยนายขนมต้มนี่แหละนะคนเดียวเนี่ยสู้ทหารของพม่าได้ถึง10คนน่ะชนะด้วยนี่ยิ่งกับ8ทิศอีก10ทิศยังเลี่ยงมาแล้วเลย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นยอดนายท้ายผู้หนึ่งหมายถึงคนเก่งคนมีประสบการณ์มีทักษะสูงเนี่ย ก็สังเกตไหมนักมวยที่เก่งๆอ่ะสมัยก่อนเนี่ยมาก็สู้ได้ตีด้วยเข่าเขย่าด้วยศอกยิ่งมวยไทยพิษรอบตัวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สามารถใช้อะไรต่ออะไรจนฝรั่งงงนั่นแหละ นะยิ่งสบายมากเลยมวยก็ทุกวันนี้มวยไทยก็ยังกระจายไปทั่วโลกเลยนะ
อืม ใช่ครับ
จนเดี๋ยวนี้พวกต่างชาติก็มาเลียนแบบอะใช่ไหม เลียนแบบขยายผลญี่ปุ่นฝรั่งมากันเต็มหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นในท้ายเรือจริงๆอ่ะถ้าจีนนึกถึงใครเจิ้งเหอถ้าของฝรั่งก็นึกถึงอะไรโคลัมบัสเอ้าถ้าไม่แน่จริงพวกนี้จะไปค้นพบทวีปใหม่ๆอะไรได้เยอะแยะได้ไงจริงว่า
ใช่ครับ
บางคนไปดูถูกเขาตอนโคลัมบัสกลับมา พวกเจ้าใหญ่นายโตก็ดูถูกโอ้ยแค่เอาเรือมาลำแล้วก็ลงเรือไปเดี๋ยวก็ค้นพบดินแดนได้โคลัมบัสหมั่นไส้บอกอ่ะจะไปค้นพบดินแดนใหม่ตั้งไข่นี้ให้ได้ก่อน โคลัมบัสเอาไข่ให้ฟองหนึ่งบอกเอาตั้งไข่เป็ดนี่สักฟองนี่ตั้งได้ไหม
อืม
อ่ะไอ้พวกเจ้านายนั่นแหละก็ตั้งแล้วตั้งอีกตั้งไม่ได้ โอ้โถโคลัมบัสบอกไอ้ตั้งไข่ยังตั้งไม่ได้เลยจะไปค้นพบทวีปอเมริกาค้นพบทวีปนู้นทวีปนี้ได้ไง ไอ้คนที่นั่งประชุมบอกอ้าวโคลัมบัสคุณตั้งได้ง่ายนิดเดียวโคลัมบัสก็เอาไข่เนี่ยทุบก้นไปนิดเดียวโป๊ะเดียวทุบนิดเดียวไข่ก็ตั้งได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
ได้ไหม
ครับ
ได้ ไอ้พวกนั้นก็บอกโธ่เอ้ยมันง่ายนิดเดียวแค่นี้เองก็บอกง่ายนิดเดียวยังทำไม่ได้เลยทำได้ก่อน พูดภาษาโคลัมบัส
ครับ
หรือเจิ้งเหอใช่ไหมไปเมืองนู้นไป โต้ลมไปได้ตั้งกี่ทิศอ่ะเจิ้งเหอก็ดูหนังก็ได้เห็นใช่ไหม ในสมัยนั้นนะคนจีนก็ต้องการหาอะไรหาไอ้พวกทำการโครงการค้าอะไรต่ออะไรไปต่างๆอันนี้ขยายผล ก็แผ่นดินเราเนี่ย ไม่รู้ต้องเหอมาเมืองไทยเปล่านะ
อืม ครับ
ที่วัดพนัญเชิงอะไรอย่างนั้นก็ว่า
อืม
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสมัยสมเด็จพระนารายณ์อ่ะฝรั่งเข้ามาเยอะ พวกโปรตุเกสฮอลันดาไงใช่ไหม
ครับ
สมัยนั้นน่ะแล้วเรายังส่งเจ้าพระยาโกษาปานส่งทูตไปหลายคณะแต่ว่าชุดของเจ้าพระยาโกษาปานเนี่ยประสบความสำเร็จและเจ้าพระยาโกษาปานนี่ก็มาเป็นต้นราชวงศ์จักรีเราเนี่ยคือมีลูกหลานเหลนโหลนจนกระทั่งเป็นนายทองดีแล้วนายทองดีมีลูกชื่อนายทองด้วงนี่ก็คือรัชกาลที่หนึ่งนี่ไง
อืม อ
เนี่ยื
ม
ต้นฉบับก็มาจากสมัยพระนารายณ์เป็นมอญด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดนายท้ายผู้หนึ่งใช้ลมได้ถึง8ทิศหมายถึงคนคนหนึ่งมันเก่งหลายอย่าง นะแล้วก็เก่งจริงๆไม่ใช่เก่งเล่นๆนะ คือ ที่อาจารย์ยกหมัดมวยหรือว่าในท้ายเรือเอามาเปรียบเทียบว่าคนเก่งจริงมันออกเรือมันไม่กลัวหรอก ถ้าคนไม่เหมือนขับรถอะคนขับรถเก่งๆอะมันจะไปกลัวอะไรอะจริงป่ะ
จริงครับ
ฝนตกฟ้าร้องมันก็วิ่งจุ๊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 ของมันแล้วไม่เป็นไรด้วย สำหรับไอ้พวกได้เรื่องไม่ได้เรื่องเดี๋ยวก็คว่ำตีลังกาหงายท้องไปแล้วขอให้คว่ำดันไปหงายถ้าอย่างนั้นรถ <laughs> อ้าวอีกสัก
อืม <laughs>
วรรคหนึ่งโอ้โหอันนี้ตรงแล้วก็เอกพลจะตะร้องโอ้โหเลยนะ
ได้ครับ
เขาบอกโรคภัยเข้าทางปากเพศภัยออกจากปากเข้าใจไหม โรคภัยเข้าทางปากง่ายไหมง่าย
ง่ายครับ
ก็โรคทั้งหลายเนี่ยถ้าไม่กินก็ไม่มีโรคนะเอกพลไม่ต้องกินอะไรเลยนะรับรองไม่มีโรคแต่จะตายเร็วเพราะเรากินเข้าไปจึงมีโรคอ้าวพอกินเข้าไปแล้วมันทอดอะไรคอเลสเตอรอลเยอะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
กินเข้าไปนะอ้าวไม่รู้ว่าจะกินจิ้งจกตุ๊กแกกินอะไรเข้าไปอ่ะนะกินหวานหวานเข้าไปก็เบาหวานใช่ไหม
ใช่ครับ
พอกินไขมันเข้าไปเยอะๆเอาไปอุดตันในเส้นเลือดเส้นเลือดตันเอาตาย โรคภัยเข้าทางปากกันนั้นเลยนะ <laughs> ยกเว้นพวกโควิดมันเข้าทางจมูกว่าไม่รู้นะ <laughs> โรคภัยเข้าทางปากแต่ภัยพิบัติเนี่ยออกจากปาก
<laughs> ครับ
ทำไมอ่ะไอ้กินไม่เท่าไหร่นะไอ้พูดออกมานี่เลวร้ายกว่าปากเนี่ยไอ้โรคว่าเยอะแล้วนะแต่ไอ้เพศภัยออกจากปากนี่
อืม
ตายง่ายกว่าเข้าทางปากนะไอ้เข้าทางปากนี่เป็นโรคอะไรต่างๆหมอยังพอรักษาได้นะแต่ไอ้เพศภัยที่ออกจากปากนี่มันตายเลยนะ
อืม อืม
<laughs> เอาพูดผิดฝาผิดตัวนี่โดนยิงโดนแทงโดนตีด้วยไม้หน้าสามเลยนะเพศภัยออกจากปากเนี่ยจริงป่ะไม่เชื่อเอกพลลองนะเวลากินเหล้าลองพูดผิดฝาผิดตัวเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องแล้วใช่ไหม
อย่าลองเลยครับอาจารย์เดี๋ยวมีเรื่องครับ
เห็นไหมเนี่ยโรคภัยเข้าทางปากก็คือหลายโรคเนี่ยมันเกิดการว่าน่าจะแทบทุกโรคนะ พอกินเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บไง
อืม
แล้วก็การจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องกินอีกอะ กินอะไรอะกินยาไงใช่ไหม
อืม ครับ
กินน้ำกินอาหารกินอะไรพืชผักผลไม้หรืออะไรต่างๆเดี๋ยวนี้นะเนี่ยโรคภัยมันเข้าทางปาก นี่เป็นความจริงเลยนะ
อืม
แล้วก็เพศภัยออกจากปากก็พูดไง พูดมากพูดโกหกพูดหลอกเงินเขาไอ้ทางลงทางไลน์เดี๋ยวนี้มันก็เกิดจากออกจากปากเนี่ยมาลงทุนกับเราที่เขาลงทุนแล้วได้กำไรงามอะไรเงี้ยใช่ไหมนี่เพศภัยออกจากปากพูดมากก็ไม่ได้พูดนู้นพูดนี้อะไรต่างๆเหล่านี้จริงๆปากเขาเอาไปใช้ปลอบประโลมใช้อะไรต่ออะไรได้เยอะนะ ปากเนี่ย
ครับใช่ครับ
ให้กำลังใจคนก็ได้ไปพูดให้กำลังใจสอนหนังสือให้ธรรมะได้หมดแต่ในทางไม่ดีเนี่ยมันออกมาไม่ดีเนี่ยพวกที่มันมาจากจิตเนี่ยจิตมันสั่งใช่ไหม จิตใจมันสั่งออกมาให้ออกจากปากพูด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 ไปเนี่ยมันก็กลายเป็นเพศภัยเข้ามาหาตัวขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยเอาไปด่าเขาขึ้นลงขึ้นศาลใช่ไหม
อืม
อ้าวถ้าเกิดไป ขับรถปาดไปปาดมาแล้วก็เปิดกระจกไปด่าพ่อล่อแม่กันโดนไหมคราวนี้
<laughs> โดนสิครับอาจารย์
ขึ้นลงขึ้นศาลหาตำรวจต่อยกันยิงกันเนี่ยก็จากปากนี่แหละเนี่ยเหงือกจ๋าฟันลาก่อนเพราะว่าไอ้ฟันเนี่ยมันไม่ชอบไงเพราะปากมันพูดมากเลยฟันไปหมดปากเลยบางที
อืม
<laughs> เคยเห็นไหมล่ะ
เคยครับ
ปากก็พูดมาดูตาม้าตาเรือมันโดนมาในครึ่งจมูกครึ่งปากเลยพระพยอมท่านจึงเทศบอกว่าจมูกขอย้ายอยู่หน้าผากทำไมอ่ะบอกเอ้าเวลามันพูดออกไปมันมาโดนจมูกก่อน
<laughs> โดนจมูกกอดด้วย
โดนจมูกก่อนมาครึ่งจมูกครึ่งปากแล้วเอกพลเอาเวลาโดนต่อยมันไม่ได้ตกชกปากอย่างเดียวนะมันโดนครึ่งปากครึ่งจมูกเอาใช่ไหมผัวเมียตีกันอย่าไปดูเลยนะทั้งปากทั้งจมูกอ่ะมันรับร่วมกันนะแต่จมูกมันหนีไม่ได้ไง
ครับ <laughs>
จมูกก็ทำคุณเยอะนะให้หายใจอะนะแต่มาโดนด้วย
ครับ
อ้าวอีกสักประโยคหนึ่งจะสุดท้ายแล้ววันนี้ เขาบอกว่าหนังสือคือยาวิเศษสำหรับหัวใจ
อืมมันก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเพื่อนคลายเหงาหรือว่าเป็นเพื่อนที่เราสามารถอยู่กับมันได้ในเวลาว่างอะครับอาจารย์
จริงป่ะ ไม่ว่างมันก็อ่านหนังสือได้เขาบอกเป็นยาวิเศษสำหรับหัวใจหมายความว่าไงอ้าวก็เอกพลจบมหาวิทยาลัยมาก็เพราะหนังสือ
ใช่ ครับ
แล้วหนังสือสอนอะไรสอนความดี สอนวิทยาศาสตร์ สอนอักษรศาสตร์สอนอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้เยอะเลยเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นยาวิเศษยังไงอ้าวเดี๋ยวนี้หมอท่านไม่ต้องสอนเลยก็ทำหนังสือมาแล้วหนังสือเนี่ยแยกโรคให้เสร็จเลยนะใครเป็นโรคไตโรคม้ามโรคตับโรคไมเกรนเนี่ยอ่านหนังสือก็ช่วยได้ใช่ไหม
ครับ
อย่างอาจารย์เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเยอะมาก่อนก็อ่านหนังสือตรงเนี้ยมันก็ได้ข้อคิดอะไรต่ออะไรมาเยอะ หรือหนังสือธรรมะ จะไปฟังเสียงหรือว่าบางทีเดี๋ยวนี้บางคนชอบให้อาจารย์ทำอีบุ๊ก
อืม
พอทำอีบุ๊กไปก็ไม่อยากอ่านอ่ะสุดท้ายก็มาอ่านหนังสือเพราะหนังสือมันอ่านง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วหนังสือเนี่ยที่เป็นยาวิเศษสำหรับหัวใจเนี่ยบางทีเราท้อแท้มาพออ่านหนังสือไปแล้วเป็นไงหนังสือให้กำลังใจคนน่ะโอ้โหอย่างอาจารย์เคยทำหนังสือเรื่องพลังแห่งความศรัทธาเล่มเล็กๆอ่ะ
อืมครับ
มีเรื่องของความศรัทธาอยู่ 20-30 กว่าเรื่อง ใช้โลเนียวเอาสมัยก่อนเนี่ยนั่นแหละ แจกจ่ายไปเอาโหบางคนเนี่ยจะล้มหมอนนอนเสื่อผิดหวังอะไรต่ออะไรพอได้อ่านหนังสือไอ้นี่มันยิ่งกว่าเราอีกเว้ยก็มีแนวร่วมเนี่ยยาวิเศษทำให้เราปลื้มปิติว่าได้อ่านหนังสือเนี่ยคนนี้โอ้โหเขาตาบอดหูหนวกเป็นใบ้เขายังทำได้เฮเลนเคลเลอร์ไอ้นี่ขาไม่มีสักข้างยังสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศให้กับแผ่นดินได้เห็นไหมมันมาจากหนังสือนะถ้าเราได้อ่านเราได้ศึกษาค้นคว้า หรือพระไตรปิฎกทำไมแล้วก็เป็นหนังสือเพราะว่ามันอ่านได้ง่ายกว่าไปอ่านใบลานสมัยก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
พออ่านแล้วก็ได้อารมณ์ได้ความรู้ได้อะไรต่างๆพวกนี้ทำหนังสือธรรมะแจกก็ถึงได้บุญไง
อืม
เพราะอะไรเพราะคนเนี่ยได้อ่านได้ศึกษาถ้าคนเขียนเก่งๆดีๆเนี่ยมันยาวิเศษเลยนะเอกพลอาจารย์จะบอกให้
ครับ
มันมีหนังสือบางเล่มอาจารย์ใช้เวลา 20-30 ปีก็อ่านอยู่นั่นอย่างบอกชื่อหนังสือก็ได้โอวาทสี่ท่านเหลียวฝาน อาจารย์อ่านตั้งปี
อืม
2525 กี่ปีแล้ว40 ปีพอดีอ่ะเนี่ยเขาแจกงานครบรอบ200 ปีกรุงเทพมหานครนะสมัยก่อน
อืม
อาจารย์ไปเจอกันแล้วก็อ่านมาแล้วก็ฟังเสียงคุณกุลชาติเสียงลงเสียงเพราะมากแล้วก็ฟังไปเรื่อยแล้วก็อ่านแล้วก็สกัดมาจนอาจารย์ทำมาเป็นการ์ตูนมั่งทำเป็นหนังสือแจกจนมือบวมแล้ว
<chuckles>
<laughs> มันเป็นหนังสือดีแล้วสั้นๆง่ายๆแล้วก็เขาก็เล่าเรื่องแบบจีนๆเนี่ยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆพวกนี้มันอยู่ในหนังสือนะรักการอ่านเถอะเพราะว่าอ่านหนังสือดี เราจะได้ไม่ชื่อว่าอ่านปีละกี่ตัวกี่บรรทัด
กี่บรรทัดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
<laughs> ไม่ละเดี๋ยวนี้อ่านกันเยอะแล้วนะ
ครับ
เอาละนี่ก็คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันวันละนิดวันละหน่อยมันเป็นประโยชน์เราก็เอามาฝากกันนะก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะเอกพล
ครับ ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่มาร่วมพูดคุยและให้แง่คิดดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์